สวัสดีค่ะ อยู่กับ Chanya Channel เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์ในการเป็นโอไมครอนที่ต่างประเทศนะคะ อาการและวิธีการรักษานะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ก็ขอฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับเราตัวเรานะคะบินจากสนามบินสุวรรณภูมิ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ มาถึงสนามบินซูริกในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าไม่รู้จริงๆว่าตัวเองติดที่ไหนนะคะ เพราะว่า flight ที่เราบินเนี่ยค่ะ หากใครที่ได้รับวัคซีนครบแล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโชว์เอกสารการตรวจโควิดแบบ PCR นะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าเราติดที่ไหนนะคะ ในวันที่ 23 เมื่อเราเดินทางมาถึงที่สนามบินซูริกนะคะ แฟนก็เป็นผู้ที่ไปรับนะคะ ก็อาการโดยรวมก็ปกติมากเลยค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ พอวันที่ 24 นะคะ วันที่ 24 ในวันนี้วันที่ 24 นะคะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 0 องศา เผอิญว่าน้ำค้างนะคะ มันจะกลายเป็นน้ำแข็ง ก็คือเหมยขาบบ้านเราอะเมื่อเราไปเที่ยวภาคเหนือเราก็จะเห็นน้ำค้างกลายเป็นน้ำแข็งอย่างนั้นใช่ไหมคะสวยๆอย่างนั้นอะเราออกไปข้างนอกตอนประมาณ6โมงเช้าประมาณ6โมงเช้าหรือ7โมงเช้าเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเห็นมันสวย ก็เลยออกไปถ่ายรูป พอตกบ่ายในวันที่ 24 วันนั้นนะคะ อาการขึ้นเลยค่ะ อาการคันคอมาเลยค่ะ คันคอแล้วก็ไอ ซึ่งก็เป็นคันคอแบบแห้งๆ ไอแบบแห้งๆนะคะ ขอบอกนะคะว่าอาการคันคอกับเจ็บคอเนี่ยสำหรับเรามันไม่เหมือนกันนะ อาการคันคอของเราก็คือคันยิกๆๆเหมือนมีอะไรไปไต่ในคออะค่ะ แต่อาการเจ็บคอของเราก็คือ ถ้าเราเจ็บคอเนี่ยเวลาเรากลืนน้ำลายเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บ แล้วเวลากลืนอาหารลงไปเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บนะคะ แต่สำหรับเคสของเราก็คือเกิดอาการคันคอแล้วก็ไอนะคะ ก็เลยต้มน้ำขิงกินตั้งแต่วันที่เกิดอาการเลย พอตกเย็นนะคะก็เลยพากันมาตรวจโควิดด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ ก็คือตรวจแบบเหมือนแหย่จมูกแล้วก็หยดลงไปไม่ได้ตรวจแบบ PCR นะคะ ก็ขึ้นขีดหนึ่งก็เลยเข้าใจตัวเองว่าตัวเองน่าจะเป็นหวัดเนื่องจากว่าตอนเช้าออกไปข้างนอก ซึ่งอุณหภูมิติดอุณหภูมิ0องศานะคะหน้าร่างกายน่าจะยังปรับไม่ทันนะคะ ก็เลยเป็นหวัดธรรมดา ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นโอไมครอนนะคะ พอวันที่ 24 นะคะ อาการไอก็ยังคงอยู่คันคอก็ยังคงอยู่เพิ่มเติมคือน้ำมูกใสๆอะค่ะ แล้วก็เสมหะก็มีเกิดขึ้นนะคะ ก็ยังคง ต้มน้ำขิงกินปกติเหมือนทุกวันเลยค่ะ ก็คือพยายามที่จะกินน้ำขิงนะคะ ถึงเราไม่ได้เป็นโอมิครอนแต่เราคันคอก็เลยกินน้ำขิงกับน้ำมะนาวร่วมด้วยนะคะวันนั้น ซึ่ง พอตอนเย็นก็เลยกินยาพาราไป1เม็ด แล้วก็ทิฟฟี่ไป1เม็ด เพราะว่าปกติเนี่ยค่ะ ถ้าตัวเองเป็นหวัดนะคะ ก็จะกินทิฟฟี่แป๊บเดียวมันก็จะหายน้ำมูกก็จะหาย แล้วก็อาการคันคอมันก็จะหายไปด้วยนะคะ ก็กินยาแล้วก็เข้านอน ทิฟฟี่แล้วก็พยาแล้วทิฟฟี่แล้วก็ยาพาราแล้วก็เข้านอนนะคะ พอเช้าวันที่ 26 เนี่ยค่ะ อาการเริ่มหนักนะคะ อาการเริ่มหนักแต่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าอาการคันคอหายนะคะ คันคอหายแต่ว่า คันคอนี่หายไป ไอยังคงอยู่ เสมหะยังคงอยู่ น้ำมูกไหลยังคงอยู่ เพิ่มเติมคือปวดหัวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัว วันนั้นนะคะ ก็เลยพากัน ตรวจ โควิดอีกครั้งหนึ่ง ผลปรากฏว่าขึ้น2ขีดนะคะ สรุปแล้วว่าเป็นโอไมครอนนะคะ ก็เลยรักษาไปตามอาการนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนโอไมครอนมันก็เหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ มีอาการคันคอ น้ำมูกไหล ไอ ปวดเนื้อปวดตัว แล้วก็ปวดหัวเนี่ยค่ะ ก็ยังคงกินน้ำต้มขิงอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กินยาพารา แล้วก็นอนพักผ่อน เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยขึ้นมา พอตอนเช้าหลังจากอาหารเช้าใช่ไหมคะ ก็กินข้าว แล้วก็กินยาพารา แล้วก็นอน พอตื่นขึ้นมาอาการปวดหัวก็เริ่มทุเลา อาการเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็เริ่มทุเลาลง ก็ใช้ชีวิตปกติไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าเราอยู่ในบ้านเราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ พอตกเย็นก็คือกินยาพาราเพิ่มไปอีก2เม็ด ครั้งนี้กินเพิ่มอีก2เม็ดเลยนะคะ ตื่นเช้าของวันที่ 27 มา อาการปวดหัวหาย แต่อาการไอยังคงอยู่ คันคอหาย น้ำมูก วันนี้น้ำมูกแล้วก็เสมหะกลายเป็นสีเหลืองเข้มนะคะ กลายเป็นสีเหลืองเข้มก็ อาการโดยรวมก็ไม่มีอะไร ก็มีเพียงแต่ว่า ยังคงเหนื่อยไอ คันคอหายไป ยังปวดหัวบ้าง แต่ก็ไม่หนัก อาการเจ็บเนื้อเจ็บตัวบ้าง แต่ก็ไม่หนัก เพิ่มเติมคือเหนื่อย เนื่องจากเราไอใช่ไหมคะ ก็ ยังคงกินน้ำต้มขิงเหมือนเดิมนะคะ คือจะไม่หยุดกินน้ำร้อนเลยนะคะ ก็ มี กินยาพาราไปแล้วก็นอน แบบนี้ค่ะ อยู่เรื่อยๆแบบนี้ก็คือเหมือนที่เราเป็นหวัดโดยทั่วไปเลยก็คือถ้าเราเป็นหวัดเราก็จะมีอาการเหนื่อยใช่ไหมคะ แล้วก็กินยานอนตื่นขึ้นมาก็มีอาการดีขึ้น แล้วก็ก่อนนอนก็กินยาพาราไปอีก 2 เม็ดนะคะ ในวันที่ 28 อาการทุกอย่างเริ่มดีขึ้นค่ะ เริ่มดีขึ้น อาการคันคอนี้ไม่มีหายตั้งแต่วันที่กินยาพาราแล้ว ก็มีอาการไอ ก็มีอาการ เขาเรียกว่าเหนื่อย ปกติของคนที่เราเป็นหวัดเราก็จะมีอาการเหนื่อยใช่ไหมคะ เนื่องจากเราไอ แล้วก็มี คือเหมือนเราหายใจไม่เต็มปอดนะ แต่มันก็ไม่ได้มากมายนะคะ เพียงแต่เวลาเราหายใจอ่ะ เราก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราไม่ได้ คือหายใจให้เต็มปอดนะคะ ก็มีบ้างนะคะ ก็มีเหนื่อย ก็คือกินน้ำก็กินน้ำต้มขิงไปตลอดเลยค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือยาพาราเนี่ยค่ะ ยาพาราคือ มันเป็นความสามารถของเราเองก็คือรอบนี้เรามาที่ต่างประเทศเราลืมเอายาฟ้าทลายโจรมาด้วย แต่โชคดีก็มียาพารา มานะคะ ก็ได้กินแต่กินยาพาราเนี่ยค่ะ ยาพาราเขาบอกนะคะว่าถ้าเราไปที่ไหนก็ตามอย่าลืมพกยาพาราไปด้วยนะคะ โชคดีหน่อยที่เราได้รับวัคซีนมาซิโนแวค2เข็มแล้วก็โมเดอร์นานะคะ อาการมันก็เลยค่อนข้างเหมือนไม่รุนแรง มันก็เหมือนเราเป็นหวัดธรรมดา ถ้ามันไม่มีโอไมครอน ถ้าไม่มีโควิด มันก็เหมือนเราเป็นหวัดทั่วๆไปนะคะ ก็รักษาไปตามอาการนะคะ ก็ไม่ได้ตกใจนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้วัคซีนมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็คนก็ติดเยอะ คนที่ประเทศนี้ก็ติดเยอะ เขาก็ยังใช้ชีวิตปกติ ก็ไม่มีอะไร เหมือนเราเป็นไข้หวัดทั่วๆไปอะค่ะ ก็รักษาไปตามอาการ ก็เพียงแต่กินยาพาราแล้วก็นอนพักผ่อน แต่เขาบอกนะคะว่า ต่อมรับรสไม่ได้มีปัญหานะคะ ก็ยังคงได้รับรสเปรี้ยวเผ็ดเค็มมันเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่มีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดไม่แน่นะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นโอไมครอนก็ได้ อาจจะเป็นหวัดก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปทำการตรวจโควิด แบบ PCR เพื่อมั่นใจแต่เพราะว่าอาการเราเริ่มดีขึ้นมาแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ อาการก็ดีขึ้นมา จะเรียกว่ายังไม่ 100% แต่ก็ดีแล้วดีกว่าในวันที่ 26 วันที่ 27 นะคะ ก็คืออาการไอนี้ก็เริ่มจางไปแล้วนะคะ เสมหะก็เริ่มจางไปแล้ว ปวดหัวไม่มีเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่มี เพียงแต่ว่ามีแค่อาการเหนื่อยบ้างเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เราเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ ที่เราเป็นไข้หรือว่าเราเป็นหวัดเนี่ยค่ะ หลังจากที่เรา ฟื้นตัวเองมันก็จะมีอาการ เหนื่อยบ้างนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปกตินะคะ การกินก็คือ ไม่เบื่ออาหารนะคะ ในช่วงที่เป็นก็กินได้ปกติ ต่อมรับรสปกติ แค่มีแค่เพียงอาการของการเป็นหวัดแค่นั้นนะคะ ก็ อันนี้ก็คืออาการโดยรวมของการเป็นโอมิครอน แต่เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเราเป็นโอมิครอนหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่หวัด ไข้หวัดธรรมดานะคะ เพราะว่าหลายๆเคสที่เราฟังนะคะ การเป็นโอมิครอนเนี่ยมันต่อมรับรสเนี่ย เราจะไม่ได้รับรสเลย แต่ว่าสำหรับในเคสของเราก็ยังได้รับรสปกตินะคะ ก็ยังกินเปรี้ยวกินเผ็ด ก็ยังมีการเผ็ดมีเปรี้ยวมีเค็มมีมันอยู่นะคะ ก็อยากจะบอกนะคะสำหรับใครที่ติด เป็นโอมิครอนนะคะ ไม่ว่าจะติดที่เมืองไทยหรือว่าไม่ว่าจะติดที่ต่างประเทศนะคะ มันไม่ใช่ อะไรที่รุนแรงเลย ถ้าเราได้รับวัคซีนแล้ว ถึงวัคซีนมันจะ เขาเรียกว่าคุณภาพมันอาจจะไม่โอเคสำหรับใครหลายๆคนที่เราคิดไว้นะคะ แต่ว่าการได้รับวัคซีนนะคะ มันก็ ผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้นะคะ สำหรับใครหลายๆคนนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ติดแล้วเขาบางคนเนี่ยค่ะ ก็จะไม่แสดงอาการ บางคนก็แสดงอาการมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะ ก็บอกว่าเมื่อเราติดแล้วนะคะ เราก็ ใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยค่ะ เพียงแต่เราก็รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ เหมือนเราเป็นไข้หวัดธรรมดาทั่วไปเนี่ยค่ะ พยายามที่จะไม่ไป ติดต่อกับผู้คนให้มากๆนะคะ เพราะว่าป้องกันการที่จะไปแพร่เชื้อนะคะ ก็รักษาไปตามอาการ มีอาการเจ็บคอก็กินยา เหนื่อยก็พักผ่อน ปวดหัวก็กินยาพารา เขาบอกว่ายาพาราเนี่ยค่ะ ช่วยได้มากนะคะ ในยามที่เราอยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งก็โดยรวมๆแล้วก็ไม่มีอะไร น่ากลัวเลยนะคะสำหรับโอมิครอน เพียงแต่ว่าป้องกันตัวเอง save ตัวเองเป็นดีที่สุดนะคะ ดีที่สุดคือไม่ติดโอไมครอนค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่กำลังติดนะคะ แล้วก็ทำการรักษาตัวเองนะคะ ซึ่งที่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ เราจะไม่ไปโรงพยาบาลนะคะ ถ้าไม่หนักหนาสาหัส เราก็จะรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะก็ตอนนี้นะคะ เราก็ หายเกือบ 100% แล้วนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย